ตัวตึงเกมเมอร์วันนี้ขอเสนอ ตำนานคนเหล็กสายเดือด The Serbinator เนมันยาวิดิช สำหรับเนวันยาวิดิชตัวนี้นะครับ ผมได้นำชิ้นส่วน TOTY จำนวน 300 ชิ้นไปแลกเปลี่ยนมา แล้วก็ไปอัพเป็นเม็ดแดงทำให้ OVR โดยรวมเนี่ยเพิ่มเป็น 109 พร้อมทั้งไปเพิ่มเลเวลการฝึกเป็น 25 นะครับทำให้ฝีเท้าเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 119 การส่งบอล 94 การเลี้ยงบอล 111 การตั้งรับ 165 แล้วก็สภาพร่างกาย 149 นะครับ แล้วก็ค่า skill เนี่ยที่ให้มาเนี่ยผมเอาไปอัพเป็นเพิ่มการตั้งรับนะครับ แล้วก็เป็นกองหลังตัวหยุดเกมให้ด้วย เพื่อจะเพิ่มพลังในเกมรับมากขึ้นไปอีกนะครับ และด้วยส่วนสูงที่ให้มาที่ 190 หนัก 84 นะครับ บวกด้วยพลังแฝงมง แล้วก็มี tackle ด้วยเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นกองหลังตัวหนึ่งที่ชนยับยับได้ในเกมเลยล่ะครับ เนมันยาวิดิตตัวนี้ผมจะนำมาจับคู่กับริโอเฟยานกิตวินเทอร์ที่ผมแลกมาก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อมาร่วมกันสร้างตำนานกับทีมหมีแดงของผมไปด้วยกัน เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าคู่หูในตำนานวิดิตเฟอร์ดินานด์เนี่ยจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนใน rank ไปกันเลยครับ ริโอเฟอร์ดิ นานด์จะเป็นเซนเตอร์ฝั่ง
I'm Derek Ray, in position to bring you we see today, Stuart.
ขวานะครับส่วนเนมันยา วิดิตจะอยู่ เซนเตอร์ฝั่ง
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ซ้ายครับ เริ่มตาที่ 1 ครับ บอลอยู่ ที่แอสซิโค
And that, for me, is the area that's key today.
จ่าย ไปติดคูลูเชฟสกี้ อองลีม้วนมาคืนไปที่คูลูเชฟสกี้
Kulusevski.
จีเข้าไปริมเส้นล็อกลิงทีแต่ติดวิดิตครับ
And a very good challenge.
และโคจิ้มบอลออกมา
Guti.
บอลไปติดที่คูตี
Hazard.
คูตีมาที่อาซา อาซาจ่ายเข้ากลางให้ฮัมซิกฮัมซิกเปิดไปที่คูลูเชฟสกี้
Now with Hamsik.
คูลูเชฟสกี้ไหล
Well, we can give them high marks for their passing, but can they make this pressure count?
มาที่ออง ลีอองลี ล็อกกลับเข้ากลางแล้วก็
Well, I think a classic commentator's curse just then.
เวียล่า ปั๊มครับ
Could
บอลยังไม่พ้นอันตรายครับ
Hazard.
มาที่อาซา อา ซาไหลมาที่อองลี
And now Henry.
อองลีหมุนหนึ่งทีวิดิตเข้าไปปั๊ม แล้ว ก็แอสซิโค
And with that, the attack.
สกัดไปติดแต่ว่าล้ำหน้า คูลูเชฟสกี้ครับ
Can he put them in front? Well, Guti.
มาใหม่ครับ คูตีให้มา
Marek Hamsik.
ที่อองลี
And now Henry.
อองลี ไหลช่องมาอาซาซัดด้วยซ้ายข้ามคาน
And a chance for Eden Hazard.
ลูกนี้เปิดมาไม่มี
Danger averted by Thuram.
อะไรครับ กองหลังมงไว้
Matching each other just about stride for stride.
ได้
Well, they're on the scent of something positive.
ไปที่ริมเส้นทางอาซา อาซาเปิดแต่ติดตูลามตุไหลมา แล้วก็โอ้โหวิดิตติดตูด
Can they nudge in front? Marcel Desailly.
This is a message for all away supporters.
Beckham.
บอล ที่อองลีใหม่ครับ
Thierry Henry.
อองลีมาที่คูลูคูลูไปที่เบคแฮม
Dejan Kulusevski.
เบคแฮมมาที่คูลู คูลูเลี้ยงล็อก หมุนหลบ
Must take the lead here.
ล็อกเข้าในจะปั่นแต่ ปีดิตบล็อก
And running through to the keeper.
และเข้ามือนอยเออร์
Inside this stadium, but can they find that moment of magic to win this game?
โร นัลโดสับขาหลอกไปที่ซีดานซีดาน
The crowd certainly thinks so.
ยัง
Just listen to them.
เอาจ่ายเข้ากลางมาที่ตูเล่ไหลมาที่โรนัล โดแต่จะส่งขึ้น
Certainly not alone,
มาแต่ติดกอง
and credit is due for that good piece of defending.
หลังครับ ลูกนี้ย้อนหลังคูรูมานิดนึงคูรูเปิดหักเข้ามาตูลามมง
Dejan Kulusevski. And he did what he had to do defensively, and that is that.
แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับ
Quick start to the game is all important here today, and I'm sure both managers will have drilled that into the players.
ตา ที่ 2 ครับโร นัลโดเคลียร์ บอลอยู่ที่วิดิต
But they also have to play with composure and a tactical understanding.
ครับไปที่โคโคมา ที่ตูเล่ เซียเซเว่น เซียเซเว่นสับขาหลอกเอาชนกันแต่ยังได้อยู่ครับเซียเซเว่นเลี้ยง
It should be a good game.
Ronaldo.
เลาะริมเส้นไปเรื่อยๆแล้วก็ล็อกกลับมาคืนมาตูเล่โหแต่โดนสกัดครับเดซ
Toure.
ยี่เลยเตะทิ้ง
Desailly had enough about him to be able to deal with the threat.
ไป วิดิตเก็บบอล2ได้ครับแล้วก็มาที่ตูเล่
A free kick. Ronaldo.
บอลอยู่ที่เซียเซเว่นมาที่โรนัลโดเซียเซเว่น
Ronaldo. Here's Ronaldo.
ทำยังไงครับเลี้ยงม้วนล็อกกลับคืนไปที่ โคโคเลี้ยงจี้เข้า
On to Cole.
มาหาแบ็คครับแล้วก็คืนมาที่เซียเซเว่นตูเล่เวียร่า
This attack looks highly promising.
จ่ายมาโร
Ronaldo
นัลโด
must take the lead here.
ซัดเรียบร้อยครับ 1-0
And a goal to open the scoring. Firing with the pass. Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดเซียเซเว่นจ่ายมาซีดานตีดานให้โรนัลโดโรนัลโดมาที่ลิวันโดลิวันโดสับขาหลอกแต่ลูซิ
Zidane on the ball. Rivaldo.
โอมาบล็อกไว้ได้ครับ
With that, the attack fizzles out.
เอ็มบัป เป
Second half in prospect.
้จ่ายไปที่เวียร่าเวียร่ามาที่ตูเล่ครับ ตูเล่ไหลมาที่วันเพอร์ซี่ ตอกส้นหลบเฟอร์ดินานด์ต้นน้อย
And he's broken free.
มาช่วยเซฟ
Oh, it might still work out for them.
อ๋อยังไม่พ้นอันตรายครับวีดิตมาปั๊มไม่ได้อีกทีแล้วเวียร่ามากวาดไว้ครับแล้วก็ซีดานเตะออกมาได้
Rivaldo. From one side of the pitch to the other.
ตรงนี้เอาโดนดักมาที่เดอไซยี่เดอไซยี่ครับจ่ายมาที่ฟันเพอร์ซี่โยกหลอก หลบสี
Well, they've given him...
ดานเอาเฟอร์ดินานด์มาแต่
This could be the equaliser.
นอยเออร์เข้ามาช่วยทัน
Well, the attack has lost its momentum, and the keeper will collect.
ครับ เอาบอลไปติด อยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้หมุนแล้วก็ม้วนมา
Mbappe.
แต่เวียร่าดักไว้
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ครับ บอลอยู่ที่โรนัลโดมาที่ CR7 CR7 ไหลคือโรนัลโดย้อนกลับมาที่เวียร่าไปที่ซีดานซีดานเลี้ยงออกริมเส้นฝั่งขวา
Ronaldo. Vieira. Zinedine Zidane. In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
จ่ายคืน มาแต่โดนตูเล่ดัก ครับลูกนี้
And let's give credit to the defending.
คาฟูได้บอลจ่ายไวมาที่เบล เบลเลี้ยงเลาะริมเส้นมาครับ แอตลีโควิ่งประคองมาอยู่เบลเลี้ยงล็อกหลบม้วนแล้วก็หมุนซัดเข้าไปเป็น 1-1 ครับ
Bale! No shortage of excitement. Level. Here it is now, a substitution.
โตนาลี่ได้ฟรีคิกครับ แล้วก็เ ปิดเข้ามา
And opting for the short free kick.
ตูเล่เอาโดนสกัดล้มในเขตโทษเอาจานไม่ฟาวด้วยโอ้โหไม่ได้ฟาวครับ
Toure.
ผ่านเปอร์ซี่ได้บอลครับโยก หลอกหมุน
Well, it comes down to the final 5 minutes.
หนึ่งทีแล้วก็ส่งมาที่คอยสับขา หลอกตอกส้นหนีออกมาแล้วก็ยังไงครับตูลามสกัดได้นอยเออร์มาเตะทิ้งไป
Oh, nice work to get past his opponent. Determined defending.
เอา
And there is the referee's whistle for full time.
แล้วก็หมด เวลาการแข่งขันครับเสมอกัน 1-1 ครับตาที่
You see the match going, Stuart.
Well, a quick start to the game is all important here today, and I'm sure both managers will have drilled that into the players.
3 ครับกับคู่กองหลังเนมันยาวิ ดิตกับลิโอเฟอ ร์ดินานด์ ตรงนี้ตูเล่เปิดลัก
But they also have to play with composure and a tactical understanding.
ไก่มา แต่วิดิตมงมาเข้ามือนอยเออร์
It should be a good game.
เฟอร์ดินานด์ได้บอล
Well, he was being pressed, but did his job.
ครับไปที่ตูราม ไหลมาที่ซี ดาน
Zinedine Zidane.
ไปโรนัลโด
Zidane on the ball.
คืนมาครับที่โรนัลโดมาอีกครั้งหนึ่งตูเล่โดนโอ้โหสกัดอย่างโหดลูกนี้
Ronaldo. Now with Toure. Vieira, super tackle there.
เฟอร์ดินานด์มาประคองไว้ครับลูกนี้แล้วก็ตอกส้นหนีมาเอาตูรามชนไว้ครับ
Rivaldo.
วิดิตได้บอลออกมาที่แอตลิโค
Cole.
ไปที่ตูเล่ครับตูเล่ไปที่เวีย
Yaya Toure.
ล่าไปที่โรนัลโดมาที่ซีดานไหลคืนมาครับอยู่ที่ลิวันโดจะไป
Patrick Vieira. Ronaldo. Rivaldo. Zinedine Zidane. It's with Rivaldo.
ติดตูเล่
And Toure in the right position.
ไหลไป ขวารับสกี
A real opening now.
เลียเอาจ่ายทะลุช่องมาลิวันโดแล้ว ก็
Oh, really commanding goalkeeping.
นอยเออร์ออกมาเซฟครับลูกนี้
That's
ได้ฟาวล์ด้วยครับลูกนี้ถูเราไม่มีบล็อกนอยเออร์ บินปัดได้อีกแล้วครับ
the worst free kick in the world, but the goalkeeper equal to it.
จากลูกฟรีคิก เตะมุมครับ เปิดเข้ามา วิดิตมงไว้แล้วบอลไม่เข้าทางโรนัลโดตอกส้นหนีโรเบโตคาร์ลอสไปครับโรนัลโดเลี้ยงออกริมเส้นขวางฟ้าและล็อกกลับมาตบเข้าในมา
Away by Vidic. Rivaldo. Ronaldo.
เซียเซเว่น ไหลคือลิวันโดปั่นสวยๆเข้าไป 1-0
And he's in. The goal for 1-0, and that...
เริ่มกันใหม่
So Chelsea get things going again.
ครับตู เล่
How will they reply to that setback?
จ่าย ไปที่ลิวันโดครับลิวันโดตูเล่เอาลักไกลมากแล้วครับเอ็ดลิโคกระแทกไว้แล้วบอลไปเข้าทางวีดิตมา
Toure. Using all his defensive acumen to cut it out.
ที่เวล่า ไปที่ซีดาน
A throw in.
ได้ทุ่มครับโดยตูราม เอ้าลูกนี้สกัดได้ โดยเวียล่าครับ
Such an adept reader of the game, Patrick Vieira.
เวียล่า จ่ายมาตูเล่แต่ก็ติดแล้วก็
And the referee has deemed that an additional 4 minutes are in order.
โรนัล โดยังไงครับไม่ได้ครับเสียบอลไป บอลไปเข้าทางโยฮันคอยครับโยฮันคอยเลี้ยงหลอกหลบใช้ท่า skill ครับยิงไกลครับวีดิตบล็อกเป็นเตะมุมเข้ามาครับมงไว้ได้ครับ เสียเซเว่น
It could be fascinating to see what developments occur in the second half.
บอลอยู่ที่อาริโค มาที่วีดิตไปที่เวียล่าหมุนกลับไปที่
Cristiano Ronaldo.
โรนัลโดเซียเซเว่น มาที่เซียเซเว่นอีกทีแล้วก็ตูเล่โรนัลโดซีดาน
Ronaldo. Yaya Toure.
เอ้าซีดานโดน
Zinedine Zidane.
ปั๊มลูกนี้บอลเสียไปอยู่ที่โยฮันคอยคือมาที่ตูเล่ยิงไกลแต่ไปติดเวียล่ายังชนได้อยู่แล้วก็ได้บอลคืนมาอยู่ที่เฟอร์ดินานด์
Fine defending from Toure. Toure. Ferdinand.
วิดิตครับจ่ายข้ามมาที่เซียเซเว่น
Vidic. Here's Ronaldo.
ย้อนกลับมาที่แอตลิโค
Cole.
โคก็จ่ายข้ามมาที่ซีดานอีกทีนึง
30 minutes to go then.
มาที่ตูรามครับตูรามมาที่ซีดาน
Zinedine Zidane.
ไหลมาโอ้โห
High quality defending.
เข้าหนักมากครับโรนัลโดคาร์ลอส บอล ทะลักมาถึงเฟอร์ดินานด์แล้วก็ไปที่วิดิต
Nemanja Vidic.
มาที่อลิโค
On to Cole.
โคไปที่เซียเซเว่น
Here's Ronaldo.
มาที่ตูเล่เอาจ่ายไปติดเวียร่า
And given away.
บอลอยู่ที่โยนคอยมาที่ลิวันโดครับลิวันโดสับขาหลอกหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็โอ้โหน่าจะทำบอลลั่นครับตรงนี้
And the keeper not really touched by that long-range shot.
Lilian Thuram.
ตุลามครับจ่ายคือไม่ที่ตูเล่
Yaya Toure.
เอาโดนโยนคอยจิ้มไว้แต่วิดิตช่วยซ้อนได้ ทัน
Ashley Cole. Vieira.
เวลาไปที่ตูเล่ตูเล่ไปที่โคมาที่เซียเซเว่นเนาะโดนปั๊มไว้เซียเซเว่นยังได้บอลอยู่
Cole. Cristiano Ronaldo.
ตูเล่ครับตูเล่เลี้ยงล็อกวนมาแล้วก็โดนจิ้มไม่
And on to Toure. 10 minutes left for play.
ได้บอลไหลไปที่โยนคอย มาที่อองลีอองลีจะ
Rivaldo.
ตอกแต่ไม่พ้นเฟอร์ดินานด์
Well, giving the ball away. Here's Neuer. Ashley Cole.
มาที่อาริโคครับโคไปที่เซียเซเว่นใหม่ตูเล่มาที่ซีดานซีดานไปที่โรนัลโดโรนัลโดไปที่เซียเซเว่น
Here's Ronaldo. Zidane on the ball. Cristiano Ronaldo.
เซียเซเว่นสับขาลองหนึ่งที่แล้วก็โดน จิ้มออกข้าง
And making the substitution now.
อาริโคได้ทุ่มครับทุ่มมาให้เซียเซเว่นเปิดไว้มาจากติดเวียร่าแล้วก็ไปเข้าทางกันนาวาโลครับ
Ronaldo.
เพื่อนเลิกเล่นไปก่อนครับเพราะใกล้หมดเวลา
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
หมดเวลาการ แข่งขันครับเดี๋ยวเรา ลองไปสรุปกันหน่อยครับว่า คู่กองหลังระดับ
Well, Derek, it was very competitive.
ตำนานของทีมผีแดงคู่ นี้
Chances at both ends, but I feel they were the best.
เป็นไง บ้างครับ โอเคครับสำหรับคู่กองหลังตำนานผีแดงคู่นี้ริโอเฟอร์ดินานด์และเนมันยาวิดิตเนี่ยเมื่อจับคู่กันในทีมเนี่ยถือว่าลงตัวมากครับมีความเหนียวแน่นแล้วก็บังคับง่ายเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังกันก่อนขอเริ่มต้นที่ตัวริโอเฟอร์ดินานด์นะครับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยมีค่าพลังในเกมรับอยู่ที่165นะครับการประกบอยู่ที่177การ tackle เนี่ยอยู่ที่168การสไลด์อยู่ที่139การรับรู้เนี่ย168แล้วก็การหม่งเนี่ย146ครับในขณะเดียวกันเนี่ยเนมันยาวิดิตคู่หูของเขาเนี่ยครับก็มีค่าพลังที่ดูดีไม่แพ้กันนะครับโดยมีค่าการตั้งรับรวมเนี่ย165มีค่าการประกบที่176ครับมีค่าการ tackle อยู่175ค่าการสไลด์อยู่ที่139การรับรู้อยู่173แล้วก็การหม่งอยู่152และด้วยส่วนสูงที่ให้มานะครับทั้งคู่สูง190เซนนะครับมาพร้อมกับพลังแฝงหม่ง แล้วก็เน้น tackle เนี่ยครับทำให้ลูกกลางอากาศเนี่ยทั้งคู่เนี่ยเก็บกินเรียบเลยครับเปิดมายังไงก็ผ่านยากมากๆครับการยืนตำแหน่งในเกมรับดี AI ในการบล็อกลูกยิงการเข้าปะทะและการจิ้มบอลก็ดีนะครับเป็นคู่ที่ควรมีไว้ประดับทีมเป็นอย่างยิ่งเลยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับแพ็ค 3,000 ประจำวันไปครับ 3,001 3,002 3,003 ซิตี้ กวาดิโอน มาเป็นตัวที่2